จริงๆต้องบอกก่อนว่าวันนี้พี่มาในงานบุญกุศลนะครับ คือพ่อพี่เนี่ย ในอดีตท่านเคยเป็นพี่น้องเสื้อแดง แล้ววันนี้ท่านบวชพระไปแล้ว ท่านตอนนี้อายุ 90 ท่านฝากมาบอกว่ากบช่วยมาดูแลต้นกฐินที่จะถวายที่อำเภอห้วยแถลงโคราชวันที่ 18 นี้หน่อยครับ วันนี้พี่ก็เลยทำหน้าที่มารับ เขาเรียกว่ารับกุศลต้นกฐินของหลวงพ่อสะอาดจันดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านบวชแล้วก็ท่านตั้งใจจะบวชไม่สึกจนกระทั่งสิ้นลมไปในสมณเพศ ครับผมแล้วก็มาที่เนี่ยครับในฐานะที่ เพื่อน พี่ก็อยู่ คนนี้สำเริงประจำเรือมือกลอง คนแรกในชีวิตของวงพี่ คนนี้เล่นดนตรีด้วยกันสมัยเตรียมพัฒ นะฮะเราเล่นเพลงล็อกเริงเนี่ยเป็นคนที่ทำให้พี่เล่นดนตรีล็อก นะเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาตีกลองแรงมาก เขาหวดกลองทีแตกกระจายเลยเขาเพื่อนก็อยู่ที่นี่ครับครับผม ฮะ
เราให้พูดถึงสถานการณ์การเมืองในตอนนี้หน่อยได้ไหมคะหลังจากที่พรรคเพื่อไทยอะค่ะได้มีการวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาในส่วนนี้ค่ะพี่กบมีมุมมองยังไงบ้างคะ
คือพี่เองไม่ใช่คนที่แหลมคมทางด้านการเมือง นะครับแต่ว่าถ้าพี่จะพูดในฐานะที่ตรงๆเลยเนี่ยพี่เป็น voter เราคือ voter นะครับ ก็อยากจะบอกได้เลยว่าไม่ว่าข่าวที่มันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย ในฐานะ voter คนหนึ่งจำเป็นต้องคิด วิเคราะห์และแยกแยะมันออกมาให้ได้ในที่สุดก็ยังยืนยันว่า voter คนนี้ยังยืนยันใจเดิม เหมือนเดิมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า พี่ว่าถ้าพี่พูดต่ออีกหน่อยนะจากปี 49 รัฐประหารครั้งแรกโดยสนธิบุญยรัตน์กลินมาจนถึงปีนี้มันจะ 20 ปีแล้ว รู้สึกกันไหมว่ามันนานเกินไปแล้วมันนานเกินไปแล้วนะ19 ปีนะ เมื่อไหร่มันถึงจะจบความขัดแย้งแล้วประเทศนี้จะได้เดินหน้าไปตามครรลองที่มันควรจะเป็นบนเส้นของความยุติธรรมที่เฟืองจากทุกเฟืองทำงานได้อย่างตรงไม่มีข้อครหาหรือกังขาใดๆ มันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นสำหรับ voter ทุกคน landslide เท่านั้นมันถึงจะเป็นคำตอบสุดท้ายว่าเราจะยุติ ความขัดแย้งที่มันลากมาจะ 20 ปีนี้ได้ถ้าไม่ landslide เนี่ย พี่ว่ามันน่าจะไปอีก5 ปีหรืออีก10 ปีอย่างต่ำจนถึงรุ่นเหลนน่ะ จนถึงรุ่นเหลนของพี่กับสำเริงเนี่ยอาจจะยังคาอยู่ในความขัดแย้งนี้ต่อไปเพราะฉะนั้น landslide ก็เป็นคำตอบสำหรับ voter อย่างพี่ที่พี่ เห็นว่าไม่มีทางออกใดโดยสันติวิธีนอกจาก landslide โดยมือของ voter เท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับข้อมูลข่าวสารเราต้องวิเคราะห์แยกแยะมันให้ออกแล้วเราต้องยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะ เราไม่ได้เบี่ยงไปตามกระแสที่เกิดในโลกโซเชียล ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ถ้าใจเรามั่นคงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี voter ตัดสิน ครับ
ขอเป็นตัวแทนพูดให้กลุ่มนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับกลุ่มพปสย่อมาจากเพื่อชาติประชาธิปไตยและคนที่เรารักศรัทธาทำไมเราถึงต้องมายืนจุดนี้วันนี้เพราะคนที่อยู่ข้างในมีคุณงามความดีต่อประเทศชาติและประชาชนมากมาย ถ้าไม่มาตรงนี้นะครับเรามาส่งกำลังใจตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆทุกจังหวัดนะครับ เรา จะเชิญชวนพี่น้องทุกจังหวัดนะฮะให้มาให้กำลังใจ แก่นายกในดวงใจของเราทุกเสาร์นะครับกลุ่มพปสขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจส่งพลังจิตพลังใจให้กับนายกในดวงใจของเราทุกเสาร์นะครับขอบคุณมากครับ